ยิ่งผูกเอ่อยิ่งแก้ผูกปมผูกก็ยิ่งมัดคุณต้องแก้ในในทางที่ทิศทางที่เขาบอกไว้แค่นั้นเองแล้วทุกอย่างมันก็จะจบลงอืม นะ ไอ้คันที่เขาเนี่ย จะกลับมาคืนดีเหมือนเดิมน่ะอย่างที่เคยพูดน่ะ มันไม่มีแล้ว <laughs> เออกลับมาคืนดีเหมือนเดิมไม่มีแล้ว จบแล้ว เขาตั้งปฏิญาณไว้แล้วว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วนะครับเออเหมือนสายน้ำนะ เอฟ ซี เออไหลไปแล้วก็ไม่มีการ ไหลกลับนะครับไม่มีการไหลทวนน้ำ <laughs> เออ ไปแล้วไปรับไปแล้วก็ไปเลยนะ แบบนั้นเลยนะ นี่แหละ ผลของการกระทำนะครับผลของการกระทำ ถ้าคุณเปิดเผยแต่แรกนะครับคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่แรกมันก็จบแล้วมันไม่มีปัญหาอะไร อืม คุณจะมาแก้ไขตอนนี้ มันไม่มีประโยชน์ จริงๆ เขาทนไม่ไหวนะครับเขาถึงต้องมาเรียกร้อง หาความยุติธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องให้เขานะครับความยุติธรรมนั้นคุณต้องให้เขาเอ่อให้เขาเอา ให้เขาไป ให้เขาไปเถอะอย่าไปล้างเขาไว้เลย <laughs> เออตามหลักก็ไม่คิดจะล้างอยู่แล้วนี่นะเออ ไม่คิดจะล้างอยู่แล้วนะ เอฟ ซี อยากจะไปก็ไป อ่ะนี่แหละ ก็ ว่ากันไป อีกฝ่ายนะครับอ่า ทาง เรื่องราวนะครับต่างๆนะครับก็คงจะเรื่องนี้นะครับน่าจะยังไม่จบอีกอีกนานแหละนะครับเพราะยังหาบทสรุปยังไม่ได้ หาบทสรุปยังไม่ได้เพราะฉะนั้นก็รอกันต่อไป เออ น่าจะอ่าไม่มีตังค์แหละนะเอ็ดว่านะดูลักษณะแล้วนะ นะ แล้วก็บอกว่าโอ้ตังค์เยอะแยะนะเออไม่ทำ YouTube ก็มีกินมันก็ใช่นะสิ ไม่ต้องทำ YouTube ก็มีกินนะ ที่เขาพูดนะมันถูกเออมันถูก ไม่ทำก็มีกินใช่มีกินแน่อย่างเงี้ย เออ โอนมาหน่อยเลยค่าเบียร์ซะหน่อยนะอ่ะ โอเคครับจัดให้เห็นไหม ก็มีกิน มันจบแล้วนะครับ เอฟ ซี เออจบแล้ว อืมถึงว่าสิ ทำเกือบล้มเกือบตายเนี่ย เอฟ ซี นะ มันไม่ใช่จะได้ตังค์ง่ายๆนะเออทำ YouTube เนี่ยไม่ไม่ได้ตังค์ง่ายๆนะ ต้องอดทนและต้องเก็บต้องอดทนทุกอย่างนะครับ เอฟ ซี ขนาดนั้นยังไม่ได้เลยนะก็ยังงงว่าเขาได้ยังไงเออ นะ เขาได้แบบไหนยังไงนะ เออมันได้อยู่แต่ว่ามันมันไม่ได้เยอะนะครับได้อยู่แต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับแค่แค่ประทังไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเรามีหนี้สินอยู่เนี่ยโอ้โหจบเลย เอฟ ซี ไปไม่ได้หรอกยิ่งมีไปผ่อนรถเนี่ยสักคันอย่างเงี้ยโอ้โหแม่ ฝืดเลยนะฝืดเลยไปไม่ถูกไปไม่เป็นเลย ต้องมีต้องมีคนคอยช่วยเหลือถึงจะไปได้มันไม่ใช่เงินเดือนนะ อืมจริงๆมันไม่ใช่เงินเดือนถ้าเงินเดือนเนี่ยโอเค เรารู้เลยว่าเดือนหน้า มีใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่เรารู้เลยแต่อันเนี้ย มันไม่รู้เลยนะครับอันเนี้ยไม่รู้มันขึ้นอยู่เราขยันให้ตายยังไงก็แล้วแต่นะเออในเมื่อวิวมันไม่ได้นะมันก็ไม่ได้ เออ พี่เข้าใจสวัสดีครับผม ในเมื่อวิวไม่ได้มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังหรอกตรงนี้นะครับเออทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะ แบบนั้นเลย ถ้าเราไม่คิดอะไรนะไม่มีปัญหาหรอกนะก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ แต่ว่า ถ้าเราทำเพื่อให้มันเป็นอาชีพจริงๆเนี่ยโอ้โหเราต้อง มี อ่าพูดง่ายมีผู้ช่วยมีองค์กรมีอะไรแล้วแต่นะครับมันต้องมีผู้ช่วย ถ้างั้นไม่รอด เพราะหนึ่งไม่ใช่ช่องใหญ่นะไม่ใช่ช่องใหญ่จริงๆขนาดช่องใหญ่เขายังเดี้ยงหมดเลย ที่ผ่านมา เห็นไหม สมัยก่อน YouTube ที่อ่า ที่เข้ามาใหม่ๆมาใหม่ๆมาทำนี่แรกๆเนี่ยเยอะช่องใหญ่ทั้งนั้น ออกไปเป็นช่องใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ถามว่าปัจจุบันนี้แล้วยังไงล่ะเขาไปทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วเออ มีคนติดตามเป็นแสน มีคนติดตามเป็นแสนแสนเลยนะ แต่ถามว่า อะไรที่มีคนดูเท่าไหร่เป็นสิบเหมือนกันแบบนี้แหละนะครับ มันเป็นแบบนั้นเลยนะครับเพราะอะไรเขาไม่ดูดูไงเขาไม่ได้สนใจเขาไปสนใจแต่เอ่ออะไร ประเด็นร้อนๆประเด็นหลักๆถ้ามันมีประเด็นก็โอเคอยู่แต่ถ้ามันไม่มีประเด็นมากมายเขาก็ไม่ค่อยดูหรอกเออเขาก็จะไปดู ช่องที่เขาพูดถึงแนวทางที่มันมีประเด็น อ่าร้อนๆแล้วก็เจาะลึกนะครับเจาะลึกลงประเด็นนั้นๆนะครับ ว่ามันมีประเด็นลึกอะไรบ้างนะเออ นี่แหละ ถ้าเราพูดธรรมดาภาพรวมทั่วไปเนี่ยก็น้อยนะไม่ค่อยมีเยอะอ่าก็มีพาบ้างนะครับอยากจะรู้เรื่องราวอ่าแต่หนหลังเก่าๆอย่างเงี้ยเออมีช่องไหนบ้างนะครับที่สมัยก่อน มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะครับมีไม่กี่ช่อง เออมาไม่ไม่กี่ช่อง ก็ไม่ได้สามเดือน แน่นอนเราก็ไม่ได้สามเดือนแล้วเหรอนั่นแหละ เออ ลำบากนะพี่แก้วใจนะครับลำบากอืมก็ดูเอาเองนะครับเออถ้าคนดูสามร้อยสี่ร้อยมันก็ยังโอเคอยู่นะ คุณกมลรัตน์นะครับเนี่ย ป่ายาง ในตำนานนะ อยู่ตอนแรกแอดอยู่แอดไม่ได้ไปทำช่องนะ แอดอยู่ที่ที่เนี่ยจริงอยู่นะแต่ไม่ได้ทำช่องกับเขาแอดไม่ได้มาปุ๊บเราทำช่องไม่ใช่นะแอดเพิ่งมาทำตอน ปีสองปีที่ผ่านมานี่แหละสองปีกว่ามั้ง น่าอย่างนั้นนะครับ เออ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า แอดมาทำ กิจการทำธุรกิจทำอะไรอย่างเงี้ยนะแอดไม่ได้คิดว่าจะมาอาทำ YouTube ด้วยซ้ำไป เออถ้าไม่ใหม่แอดมาทำแต่แรกนะมุ่งมั่นตรงนี้จริงๆอ่ะมันก็คงจะใหญ่มันก็คงจะได้ แต่นี่เราไม่ได้มาทำตรงนั้นเออเราคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรคิดว่าองค์ปู่ไม่ได้ย้ายไปไง คิดว่าอย่างนั้น คิดว่าองค์ปู่คงจะอยู่ที่นี่ถ้าอยู่ที่นี่มันก็พอได้เออพอได้ แต่ครั้นี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยเออมันกลับตาลปัตรนะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ทุกคนก็ มาสร้าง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 กันอย่างเดียวนะครับหลายๆคน ไม้ไผ่ให้เช่า ใช่ไหมครับใช่ครับผมนะครับคุณกมลรัตน์ใช่ ทำอ่าบ้านกระท่อมไม้ไผ่ให้คนเช่านะ แต่ในเมื่อองค์ปู่ย้ายไปแล้วเนี่ย นะครับมันก็ไม่มีอะไร <laughs> เออ นะ ได้กำไรไหมไม่ได้ <laughs> คุณพีพีมันจะไปได้อะไรล่ะ เออพอช่วงนั้นพอทำเสร็จใช่ไหม พอทำเสร็จปุ๊บมันก็มีโควิดด้วยถูกไหมล่ะช่วงนั้นเป็นโควิดด้วยมันก็ไม่ค่อยมีใครมามีมามาเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เยอะก็มีมาปะปายนั่นแหละนะครับก็ส่วนมากจะเป็นอ่าคนที่มาทำ YouTube มาหาแสงที่นี่หรือมาหามาแจ้งเกิดที่นี่เขาก็มากันเอ่อก็มี เอฟ ซี ที่มาหาลุงก็มาพักที่นี่แหละก็มาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้บ่อยมันมันไม่ได้เต็มตลอดมันมีมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เต็มตลอดเลยเต็มทุกหลังเลยเพราะอะไรก็เพราะเขามีงานไง เออมีงานตุ้มโฮมน่ะนะงานตรงนั้นน่ะสมัยก่อนน่ะหลังร้านปลาซออันนั้นเต็ม เออ ขาดทุนนี่จะเหลือล่ะ <laughs> คุณพี่พี่ ขาดยับเยินนะครับ จนทุกวันเนี้ยไปไหนไม่ได้ก็เพราะมันขาดทุนไง เออเราลงทุนไปเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากนะ เออแล้วเราก็ไม่สามารถจะเก็บคืนกลับมาได้แล้วแล้วไอ้ที่เราอยู่เนี่ยมันก็ค่อยๆผุพังไปเรื่อยๆค่อยๆพังไปเพราะอะไรมันเป็นไม้ไผ่ส่วนมากมันก็จะเป็น อ่า หญ้าคาอย่างเงี้ยหลังคาใช่ไหมเป็นหญ้าคาเป็นไม้ไผ่เดี๋ยวนี้ถ้าเราไม่ป้องกันหลังคาไว้มันก็อยู่ไม่ได้แล้ว มันเรียบร้อยไปแล้ว แล้วมันก็จะมีอ่านู่นนี่นั่นนะครับมันก็ผุพังไปตามกาลเวลาแม้แต่โต๊ะที่นั่งอยู่เนี่ย นะครับใครที่จะมานั่งกับแอดเนี่ยเขาก็ต้องระวังนะครับเขากลัว เออ ยิ้มได้สู้ๆก็ยิ้มไปอย่างนั้นแหละนะในใจอาจจะร้องไห้อยู่ก็ได้นะครับเออในใจอาจจะร้องไห้อยู่แต่ว่าเราก็ยิ้มไปอย่างนั้นแหละ ถามว่าอยู่อยู่ไปแบบนี้แหละมันไปไหนไม่ได้ไงเออเราลงทุนไปหมดแล้วแต่ก่อนเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเรามาแล้ว อ่ามาทำช่องอย่างเดียวแล้วก็มามาทำ YouTube อย่างเดียวเนี่ยเราจะไปไหนก็ได้เพราะไม่มีภาระ ไม่มีความผูกพันไม่มีไม่มีสิ่งไหนที่จะ เหนี่ยวรั้งไว้ได้เพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรถูกไหมล่ะเราแค่มาเช่าอยู่แต่นี้มันไม่ใช่ไงเราลงทุนไปเยอะมาก